มาก น้ำปันขา น้ำปันขา
ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
วันมาลาลาสุธิ
หนูอยู่ชั้นอะไรคะ
เตรียมอนุบาลค่ะ
โอ้โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนเตรียมอนุบาล
โรงเรียนแย้มอะไรคะ
เรียนสะอาด
อ๋ออยู่ห้องคุณครูอะไรคะ
ห้องครูพิเชค่ะ
อ๋อห้องคุณครู teacher เหรอคะน้ำปั่นขาช้างตัวไหนขนาดเท่าตัวนี้คะ
นี่ค่ะ
อ่ะน้ำปั่นวงกลมค่ะ เขียนวงกลมนะคะ วงกลมภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
วัน วัน
วันหนึ่งไม่ใช่วงกลมภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ เซอร์
สี่
หึ
เซ
อ๋อค่ะเสร็จยังคะ น้ำปั่นขา แอปเปิลอันนี้มีกี่ผลคะ
หนึ่งสอง
อ๋อมีสองเก่งมากน้ำปั่นวาดวงกลมเท่ากับแอปเปิลได้ไหมคะ วาดกี่อันคะ วงกลมสิคะ ไม่ใช่วาดวงกลมในนี้ค่ะวาดวงกลมสองอันทำดีๆนะคะ วาดวงกลมกี่อันคะ
สะอาด
ทำไหนทำใหม่สิคะเอาดีๆสิคะลูกวงกลมหนึ่งอันแล้วก็วงกลมอีกหนึ่งอัน น้ำปั่นขานี่อะไรคะ
ยาสีฟัน
ฮะแปรง
ยา แดงสีฟัน
อ๋อเอาไว้ทำอะไรคะอันนี้ถูกอันนี้ถูกหรืออันนี้ถูกคะ
ถูกค่ะ
ฮะเอาไว้ทำอะไรแปรงสีฟันไว้ทำอะไรคะ
เป็น
แล้วรูปไหนแปรงฟันอยู่คะ
รูปนี้ค่ะ
รูปนั้นถือเฉยๆนี่คะ
น้ำถือ
คนไหนกำลังแปรงฟันอยู่คะ ไหนน้ำปั่นลองวงกลมคนแปรงฟันสิคะ โอ้โหเก่งมากค่ะไหนหน้าต่อไปอันนี้ให้ทำอะไรคะ
ทำเพียงกินเค้ก
ลองวิ่งให้เต็มที่ลองรับลูกบอลที่กลิ้งมาอ๋ออันนี้ทำไม่ได้อันนี้หนูโยนเองเหรอคะ อืม ต่อไป อันนี้บอกว่าให้เขียนวงกลมทับ ภาพในกรอบด้านล่างที่มีจำนวนเท่ากับอันนี้อันนี้กี่ส้มอันนี้กี่ส้มกี่อันคะ
หนึ่งสอง
และอันนี้มีกี่ผลคะ
หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ค่ะเอาเฉพาะในกรอบนี้ค่ะเฉพาะแค่นี้มีกี่อันคะ
หนึ่งสอง
อ๋อแล้วอันนี้มีกี่อันคะ
อันเดียว
อ๋อและอันไหนเหมือนกับอันนี้คะ อันไหนมีสองเท่ากับอันนี้
นี่ค่ะ
อันนั้นมีกี่อันคะ แล้วอันไหนมีสองคะ
นี่ค่ะ
วงกลมสิคะ อืม อันนี้เขาบอกว่าให้หาว่าภาพด้านล่างภาพไหนที่จัดอยู่ในประเภทเดียวกับภาพในกรอบด้านบนเลือกแล้วเขียนวงกลมทับ อันนี้อะไรคะ
แมวค่ะ
กระรอกหรือเปล่าคะ
กระรอกค่ะ
อ๋อนี่อะไรคะ
นกค่ะ
อ๋ออันนี้อะไรคะ
ลุงค่ะ
อันนี้อะไรคะ
แอปเปิ้ลค่ะ
เชอรี่ค่ะ
เคลลี่ค่ะ
อันไหนคล้ายๆกับอันนี้คะ
นี่
อ๋อเก่งค่ะ เอาวงกลมค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้พับกระดาษไม่ใช่
อันนี้
อันนี้ให้เปรียบเทียบด้านบนกับด้านล่าง ในสองภาพนี้อันไหนไม่เหมือนกันคะ
ไม่อันนี้ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันตรงไหนคะ
กับตรงนี้
เนี่ยสองอันนี้อันนี้กับอันนี้ไม่เหมือนกันตรงไหนคะ
กับตรงนี้ค่ะ
ไหนเอาปากกาชี้สิคะ มีอะไรที่หมีข้างบนกับหมีข้างล่างมีไม่เหมือนกัน
นี่ค่ะ
เหมือน
ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันคือ
อะไรไม่เหมือนกัน ตรงไหนไม่เหมือนกัน
ตรงนี้ค่ะ
กระเป๋าเหรอคะ
ค่ะไม่เหมือนค่ะ
อันไหนมีกระเป๋าคะ
อันนี้ค่ะ
แล้วอันไหนไม่มีกระเป๋าคะ
นี่ค่ะ
อันไหนน้ำปั่นวาดกระเป๋าลงไปได้ไหมคะ จะได้มีเหมือนกัน อันไหนวาดหน่อยค่ะ วาดกระเป๋าข้างล่างสิคะ จะได้มีเหมือนข้างบน
ไหนคะ
ให้หมีตัวนี้ถือกระเป๋าเหมือนตัวนี้ไงคะ
ที่จะใส่
เหมือนยังคะวาดให้เหมือนข้างบนเลยนะคะ วาดกระเป๋าอยู่เหรอคะ
กระเป๋า
อ๋อ อันนี้บอกว่า ดาวสีน้ำเงินคือดวงไหนเอ่ย อ้าว ไหนวงกลมทับดาวสีน้ำเงิน ไหนสีนั่นสีอะไรคะ
นี่ค่ะ สีเหลือง
นี่สีอะไรคะ
สีเหลือง
เขียว
เขียว
นี่สีอะไรคะ
สีน้ำตาล
สีขาว
ขาว
นี่สีอะไรคะ
สีน้ำตาล
สีเหลือง
สีเหลือง
นี่สีอะไรคะ
น้ำตาล
สีส้ม
ส้ม
นี่สีอะไรคะ
น้ำตาล
สีแดง
สีแดง
นี่สีอะไรคะ เอาจริงดีดีเอาดีดี
น้ำตาล สีส้ม
สีอะไร
สีน้ำตาล
สีอะไร
สีน้ำตาล
สีชมพู
สีชมพู
นี่สีอะไร
น้ำตาล
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
ไหนอันไหนสีน้ำเงินวงกลมรอบๆสีน้ำเงิน เก่งมาก อันนี้บอกว่าให้ดูซิว่าช้างซ่อนอยู่ตรงไหนไหนช้างคะ ช้างซ่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย นั่นอะไร
เสือ
สิงโต
สิงโต
แล้วช้างอยู่ไหน
ช้างอยู่นี่
วงกลม แล้วอันนี้อะไรคะ
ยีราฟ
เก่งค่ะ แล้วอันนี้อะไรคะ
ม้าค่ะ
ม้าอะไรคะ
ม้าขี่กับ
ม้าลายค่ะ
ม้าลายค่ะ
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เหมือนกับอันไหนคะ
อันนี้เหมือนกันนี่ค่ะ
วงกลมเลยค่ะ
อันนี้
อันนี้มีกี่อันคะ
1 2 3 4
เก่งค่ะ อันนี้มีกี่อันคะ
1 2 3
อ๋อมีสามอันเก่ง อันนี้มีกี่อันคะ
1 2 3 4
เก่ง อันนี้มีกี่อันคะ
1 2
โอเก่งแล้วอันไหนมีสี่อันเท่ากับอันนี้คะ
อันนี้ค่ะ
เหมือนอันไหนคะ มีเท่ากับอันไหนคะ อันไหนมีสี่อันอีก
นี่ค่ะ
แล้วไหนอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วไหนมีสี่อัน ข้างล่างอ่ะ ช่องไหนมีสี่อันคะ
1
นับใหม่เร็วไหนมีสี่อันเร็วสี่อันแล้ววงกลมเลย
1 2 3 4 5
เฮ้ย นับใหม่
1 2 3 4
โอ้สี่อันวงกลมไปเลย วงกลมทั้งสี่อันเลย เก่งค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
จักรยาน
อ๋อ จักรยานเหรอคะ
ใช่หนูมีแล้ว
อันนี้ขาดอะไรคะ อะไรมันหายไปคะ อันนี้อะไรหายคะ มันไม่มีอะไรน้ำปั่นจักรยาน อันนี้ไม่มีอะไรคะ
ไม่มีขี่จักรยาน
ไม่มีล้อ
ไม่มีล้อ
และอันนี้ไม่มีอะไรคะ
ไม่มีล้อเหมือนกัน
ว้าย อันนี้อะไร อันนี้อะไร
นาฬิกา
นาฬิกาต้องมีเข็มไหนเขียนเข็มนาฬิกาสิคะ กี่โมงแล้ว
3 เดือน 90
นาฬิกาบ้านหนูบอกได้เป็นเดือนเลยเหรอ อันนี้บทบาทสมมุติ อันนี้อะไรคะ อันไหนเหมือนกับอันนี้คะ
อันนี้ค่ะ
ฮะ ดูดีๆสิคะ
นี่ค่ะ นี่
วงกลมเลยค่ะ อันไหนยาวที่สุดคะ
อันนี้ค่ะ
ไหน อันไหนยาวที่สุด
นี่
วงกลมเลยค่ะ และชี้ให้คุณแม่ดูอันไหนสั้นที่สุดคะ
นี่
โอ้ เก่งค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
เครื่องบิน
เครื่องบินเหรอคะ และอันนี้อะคะ
กันไกร
เก่งค่ะ อันนี้อะไรคะ
ชิงช้า
เก่งค่ะ อันนี้อะไรคะ
ถุงรองเท้า
เก่งค่ะ อันนี้สีอะไรลูก
สีเหลือง
เก่งค่ะ อันนี้สีอะไรคะ
สีน้ำตาล
โอ้ย สีชมพู
สีชมพู
อันนี้กระต่ายอยากกินแครอทค่ะ แครอทอยู่ไหนคะ
นี่ค่ะ
หนูลากตามเส้นไปหาแครอทเลยค่ะ ไปหาแครอทกระต่ายกินแครอท โอ้ อร่อยไหมคะ
อร่อยสิคะ
กินแครอทแล้วเป็นยังไงคะ
ไม่ค้างผู
อ๋อ กินแล้วแก้มแดงไหมคะ
แก้มแดง
ไหนหันมาทำหน้าแก้มแดงให้คุณแม่ดูค่ะ โอ้โห ยิ้มหวานด้วยค่ะ
นะ
ไม่แลบลิ้นคะ แต่ภาพด้านบนมีลูกบอลสีเหลืองและสีน้ำเงินปนกันอยู่ให้เขียนวงกลมทับ ภาพในกรอบด้านล่างที่แยกลูกบอล ได้อย่างถูกต้องน้ำปั่นขา อันนี้มีสีแดงกับสีน้ำเงินอันไหนไม่มีปนกันคะ
ไม่มีผมไม่มีเดียว
เอาวงกลมไปเลยค่ะ เก่งค่ะ
อันไหนคะ
ด้านไหนอีกคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะเก่งค่ะลูกถูกต้องค่ะ อันนี้อะไรคะสัตว์เหล่านี้ตัวไหนคือแมวเอ่ยไหนแมวคะ
นี่
วงกลมไปเลยค่ะ เก่งค่ะแล้วนี่อะไรคะ
หมา
แล้วนี่อะไรคะ สิงโต
สิงโต
แล้วนี่อะไรคะ
แมว
เนาะมันก็เหมือนแมวก็เหมือนหมาก็เหมือนปะ แมวเหรอคะ
นี่ค่ะ
อ๋อนี่ก็แมวเหรอคะ
ค่ะ
อ้าววงกลมแมวไปให้หมดเลยค่ะ แล้วไหนแมวอีกคะแล้วนี่อะไรคะ
กระต่าย
กระต่ายรับอะไรคะ
เล็บบิ
อ๋อค่ะ ทำอะไรคะ
อะไรนี้
น้ำปั่นขา
ขา
คนไหนใส่เสื้อเหมือนอันนี้คะ
นี่ค่ะไม่ใช่
เหมือน วงกลมไปเลยค่ะ
วงกลมทั้งของอะไรไม่ใช่
อันเดียวสิคะมันเหมือนอันเดียวนี่คะ เก่งที่สุดในอะไรคะ
นั่นสัตว์จะพี่เลย
อันไหนเรียงตามลำดับสูงไปเตี้ยคะ อันไหนเรียงตามลำดับถูกต้องคะน้ำปั่นเรียงความสูงนี่อันนี้อันไหนสูงสุด
นี่ค่ะ
เรียงกันถูกไหมคะ
เรียงกันดู
หนูไม่อยู่ยังไม่เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจ
อันนี้ไหมคะ
ใช่
อันนี้เขาเรียกเรียงตามลำดับการถูกลูกเรียงจากเตี้ยไปสูงค่ะ
ไม่นั่งลง
นั่งลงสิคะ วงกลมอันนี้ค่ะ อันนี้อะไรคะ
เรือค่ะ
และอันนี้อะไรคะ
รถค่ะ
และอันนี้อะไรคะ
เครื่องบินค่ะ
และนี่อะไรคะ
เรือค่ะ
และอันไหนเหมือนเรือเหมือนกันคะ
นี่ค่ะ
วงกลมไปเลยค่ะ
วงกลมข้างของอ่านไหมคะ
มันเหมือนกี่อันละคะ
หนึ่งค่ะ
อะไรค่ะวงเลยค่ะ
เรือไหนคะ
วงอันไหนก็ได้วงให้หมดเลยค่ะที่เป็นเรือชาย
นี่เหรอ
สองอันเลยเหรอคะโอเคค่ะ
จู
อันไหนเหมือนอันนี้คะ
อันนี้ค่ะ
วงกลมไปเลยค่ะ
วงก ทั้งสองเอาไหมคะ
อันเดียวก็พอค่ะ อันนี้เป็นโจทย์ไม่ต้องไปวงเขาก็ได้ค่ะ นับแมวสิคะมีกี่ตัว
1 2 3 4
มี4ตัว อุ้ย ปิดปากยังคะ
อย่าง
ปิดสิคะ อันนี้มีกี่ตัวคะ
สองค่ะ
นับสิคะ
1 2 3 4 5 6
เฮ้ย นับใหม่สิคะ
1 1 2 3 4
นับใหม่สิคะ
ไม่เอา
หนึ่งนับกับคุณแม่1
1
2
2 3
3 4 5 มี5ตัวใช่ไหมคะ
4 5 ใช่ค่ะ
ร้านนี้มีแมวกี่ตัวคะ
6
เฮ้ยนับใหม่เริ่ม1ค่ะ
6
1
1
2
2
มี 3ตัว
3
แล้วแม่นับอันนี้นะคะ1 2 3 4อันไหนมี4ตัวเท่าอันนี้คะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้มี5นี่คะ
5ค่ะ
แล้วไหนมี4คะ
นี่ค่ะ
แม่นับได้5นะ1 2 3 4 5ต้องอันนี้แน่เลยน้ำปั่นลองนับสิคะ ลองนับสิคะ
มันก็เข้านี่
มันแพมเพิร์สเข้าวินเหรอคะ
ค่ะ
วงกลมไปเลยค่ะ
มันก็มา
จ้า
ไหน
น้ำปั่นคะไอ้พวกเนี้ย3อันเนี้ยน้ำปั่นรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอะไรมีสีแดงคะ
นี่ค่ะ
มันคืออะไรคะ
มันคือแอปเปิ้ล
มะเขือแอปเปิ้ล
มะเขือแอปเปิ้ล
มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศ
วงกลมไปเลยค่ะ
เวฟเวฟ
เอาอีกไหมคะ หรือพอแล้วคะ
เอาอีกค่ะ
เอาอีกเหรอคะ อันนี้ให้ระบายสีสัตว์ อันนี้ให้ น้ำปั่นวาดเส้นตามรูปนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ออกมาเป็นมิกกี้เมาส์หรือเปล่านะ แล้วก็วาดหูตามเส้นเขาเลยค่ะลูก แล้วก็อีกข้างหนึ่งให้ตรงเส้นเขานะคะลูก แล้วก็ปากสามเหลี่ยมด้วยค่ะลูก ตามเส้นเขาเลยนะลูก ตามเส้นสิคะ เอาใหม่ค่ะ ฟืบ ฟืบ ลงมาสิคะ แล้วขึ้นไปเก่งมากๆเลย อันไหนเป็นช้างคะ
อันนี้ค่ะ
วาดวงกลมหนึ่งอันในนี้ค่ะหนึ่งอันนะคะ เล็กๆก็พอค่ะ อันไหนเป็นสิงโตคะ ขอวงกลมในเนี่ยอันเล็กๆเล็กๆสามอันค่ะลูก นับด้วยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
นี่คุณแม่ทำให้ดู วาดวงกลมสามอันหนึ่ง สอง สามอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สามเสร็จไหมคะ
เจ็ด
ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งไหมคะ เก่งเหมือนใครคะ
เกมแบบพ่อ
โอ้ย
เกมของแม่
พ่อชื่ออะไรคะ
พ่อชื่ออาชีวัตไม่ใช่ พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่ออะไรคะ
พันตำรวจที่อาชีวัตราชุชิ
คุณพ่อเป็นอะไรคะ
เป็นตำรวจพะล่ม
ทำงานที่ไหนคะ
กังร้อย
กองร้อยอยู่ที่ไหนคะ
กังร้อยอยู่ที่บ้านค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ คุณพ่อไปทำงานที่ไหนคะ
ที่ตำรวจพะล่ม
ค่ายอะไรคะ
พระนเรศวร
หนูเคยไปไหมคะ
ไม่เคย
ฮะ หนูเคยไปไหม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้คุณแม่ฟังหน่อย
วันนี้หนูยิ้มคนนี้ยิ้มกลุ่มปังปังอะค่ะ
ไหนคะนี่เขาตากเสื้อค่ะลูก
สาเสื้อ
เด็กผู้หญิงสามคนนี้คนไหนกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่คะ
คนนี้ค่ะ
เขาทำอะไรอยู่คะ
เขาจับบ้านให้มาเอาเมืองมาค่ะ
<laughs>
ให้เอาเมืองมา
อ๋อเขาดูดฝุ่นใช่ไหมคะ
แล้วก็ให้เอาเมืองมาทันทีค่ะ
อ๋อดูดฝุ่นเสร็จแล้วก็ให้อาเมืองมาเล่นด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าไม่ดูดฝุ่นบ้านจะเป็นไงคะ
บ้านสวนกระเปลื
อ๋อ โอเคค่ะ พอ